อ่ะสวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะครับวันนี้จะมารีวิวนะฮะตัว แอปพลิเคชันนะฮะที่ชื่อว่า hotknot นะฮะคืออะไรนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้า setting ด้วยกันไปนะฮะ ปุ๊บแล้วเจอหัวข้อ hotknot อยู่ทางนี้นะฮะเข้าไปตึงๆนะฮะก็เปิดทั้งคู่นะฮะก็คือวิธีการส่งง่ายมากๆครับพอเปิดปุ๊บนะไม่ต้องเชื่อมต่ออะไรกันเลยนะเดี๋ยวเราก็ไปที่แกลเลอรี่นะ สมมตินดุจะส่งรูปไหนดีสมมตินดุจะส่งรูปนี้ ไปที่เครื่องนี้นะฮะวิธีการง่ายมากๆฮะเราก็ กดยิ่งกดแชร์ แล้วก็จะมีคำว่า hotknot มาแต่ว่านดุดเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะนดุดก็จะกดปึ๊กนะฮะจากนั้นก็คือแตะ แตะปุ๊บนะฮะก็จะขึ้นแล้วนี่ฮะไม่ต้องปิดหน้าจอนะฮะก็คือ กดปุ๊บเนี่ยก็เอาหน้าจอมาแตะกันเท่านั้นเองก็จะสำเร็จนะฮะง่ายได้เหลือเกินโอ้โห นะฮะ เดี๋ยวลองอีกสักรูปแล้วกันนะเดี๋ยวคราวนี้จะให้ ฝั่ง เครื่องนี้ส่งไปอีกรูปหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูแกลเลอรี่รูปสวยๆอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันพอจะได้ เอารูปไหนดี เอารูปนี้แล้วกัน นะฮะสมมติจะส่งรูปนี้ไปทางซ้ายนะฮะกด hotknot อีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่แตะตึ๊ก สุดยอดนะฮะโอ้ไม่ต้องเชื่อมต่อให้เสียเวลาเลยฮะแค่เปิด hotknot ไว้เท่านั้นเองนะฮะคราวนี้เดี๋ยวนดุจจะแชร์จากฝั่งเนี้ยกลับไปฝั่งนี้บ้างนะฮะเอาเป็นรูปนี้ละกัน วัดวาอารามเนี่ยฮะถ้าเกิดเราเปิดตรงเนี้ยไม่เจอนะฮะก็จะมี hotknot อยู่ทางนี้ด้วยนะฮะสมมติเข้าตรงนี้ก็ได้ นะฮะ touch to share แตะ มาแล้วโอ้ง่ายมากฮะเดี๋ยวอีกสักรูปหนึ่งเนาะ เอาเป็นรูปดอกไม้แล้วกันนะฮะกด hotknot นะฮะแล้วก็แตะ โอ้โหรวดเร็วทันใจมากๆเลยนะฮะ นี่เห็นไหมจอเนี่ยความละเอียดเท่ากันแต่ว่า ตัวของดูกีจะดูชัดกว่าเพราะว่าหน้าจอที่มันเล็กกว่าเนี่ยครับอ่ะนี่ hotknot ฮะเครื่องใครมีก็ไปลองเล่นกันดูนะอย่างนี้เลย